ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำมาตลอดนะคะ วันนี้ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะร่มเย็นเป็นสุขทุกท่านนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองท่านค่ะคุณยายได้วันนี้คุณยายได้ของสวยๆมาฝาก พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ติดตามดูคุณยายอยู่แล้วก็คุณแม่บ้านคุณสตรีไทยทุกท่านนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำได้แต่ความสวยงามมาทุกวันนะคะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะได้มาจากหลุดจำนำนะคะ ค่ะหยิบยกขึ้นมาให้ท่านได้ผู้ท่านผู้ชมผู้ดูได้ดูนะคะคุณแม่บ้านค่ะ เป็นเบอร์หนึ่งนะคะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ความสวยความงามมาฝากท่านทุกวันนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนี้ ทำคลิปทุกวันค่ะวันนี้รับประทานอาหารเย็นค่ะเสร็จ อากาศร่มเย็นเป็นสุขนะคะฝน ก็เริ่มตกค่ะร่มเย็นเป็นสุขมาแล้วค่ะ ค่ะวันนี้เบอร์หนึ่งค่ะคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำหยิบเบอร์หนึ่งขึ้นมาเป็นราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ เป็นงานสามตะกอค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนี้ไม่ได้เลือกผ้านะคะ มัดเป็นมัดหยิบมาเลยค่ะแค่มัดออกก็ขึ้นเวทีลุยงานเลยค่ะตากับยายสองตาของยายจ้ะ ตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะ ค่ะเรียนจบปริญญาป.4 ค่ะตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะรู้แต่หยิบยกให้ท่านผู้ชมได้ดูทุกวันนะคะ ค่ะสีแดงข้างนะคะออกโทนสีแดงข้างค่ะเป็นหมี่เป็นมัดหมี่เป็นล็อกล็อกค่ะเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะขั้นล็อกเป็นชั้นค่ะ ค่ะมีแต่ความสวยตามมาค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ โดดเด่นแพรวๆค่ะเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นออกโทนสีแดงข้างนะคะ คุณแม่บ้านคุณสตรีไทยจับตามองเลยค่ะชอบผืนไหนคะ ค่ะทักถามเข้ามาหาคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำได้จ้าเจ้าเก่าจ้า ค่ะจับภาพนิ่งค่ะ ค่ะคุณยายขอผ่านนะคะ ตามมาด้วยสีเขียวเบอร์2ค่ะ สีเขียวนี่ก็ได้มาหมดทุกวันนะคะ สดใสโดดเด่นแพรวๆสดใสเป็นสีเขียวยอดตองนะคะ เป็นลายทางด่วนค่ะ สดใสแพรวๆค่ะ ใส่บุญก็สวยใส่งานกินเลี้ยงก็โดดเด่นสดใสแพรวๆนะคะ คำว่าสวยตามมาค่ะ ผ้าไหมจะสวยทุกผืนนะคะ ค่ะเขาจะมีราศีในตัวของเขานะคะ มาผ้าไหมเนี่ยค่ะ เวลาใส่ไปนี่ก็ ค่ะเวลาเราเดินเคลื่อนย้ายก็จะจับเงานะคะ เป็นเงานี่แหละเขาเรียกว่าเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านนะคะ คุณแม่บ้าน คุณและสตรีไทยทุกท่านนะคะ ค่ะจะขึ้นเงาค่ะขับเงาค่ะ เวลาเราเดินเคลื่อนย้ายคือเขาเสริมบารมีให้ท่านค่ะ เสริมความสง่าราศีค่ะเสริมความสวยความงามขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะเป็นเบอร์2เป็น ลายทางด่วนนะคะ เป็นต้นสนค่ะ เป็นลายต้นสนทางด่วน ค่ะ เป็นสีเขียวยอดตองค่ะ ค่ะ คุณยายทำภาพกลางคืนนะคะ วันนี้นะคะ ว่างเวลาไหนคุณตากับคุณยายก็ ค่ะลุยงานเลยค่ะ ค่ะ ภาพออกมาไม่ชัดเจนไม่สวยถูกตาถูกใจก็ติชมมาได้นะคะ ให้คำติมาได้ค่ะ คุณตากับยายจะช่วยกันแก้ค่ะ แก้ไปทีละจุดนะคะ จุดไหนที่ ท่านผู้ชมค่ะมองดูแล้วมันไม่เหมาะสมค่ะ คุณตากับคุณยายก็จะแก้ไปตามจุดนะคะ ค่ะขอบคุณท่านมากค่ะ ที่ดูคุณตากับคุณยายถ่ายทำนะคะ ขอผ่านค่ะ ตามไปทางนี้ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์3นะคะ เบอร์3ค่ะ เบอร์3นี่ก็ลายสวยมากค่ะ ก็ออกคล้ายๆโทนแนวดอกมะเขือนั่นแหละค่ะ ก็จะช่างเขาจะดัดแปลงออกไปคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ แต่ละผืนแต่ละมุมนะคะ ออกลายคล้ายๆกันค่ะ มีแต่ความสวยตามมานะคะ เบอร์3นะคะ คุณแม่บ้าน ที่ ดูคุณยายอยู่ก็ กดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจไปทางช่อง YouTube ของคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ คุณตายกกล้องขึ้นอีกนิดนึง ค่ะ มีแต่ความสวยตามมาค่ะ โดดเด่นแพรวพราวสดใสนะคะ ค่ะ สดใสแพรวพราวมากค่ะ ใส่เวลาบุญก็สวย เวลางานราตรี เวลางานกินเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงก็ โดดเด่นแพรวๆนะคะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยตามมาค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ผ้ามาจากหลุดจำนำค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำได้มาทุกวันนะคะ ถ่ายทำคลิปทุกวันค่ะ ค่ะสวยมากนะคะ ค่ะเบอร์3นี่ก็สวยค่ะสดใสแพรวๆโดดเด่นนะคะ ค่ะภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่งค่ะให้คุณแม่บ้านได้ดูแบบ ค่ะ ให้ดูแบบภาพนิ่งแบบสวยจะเห็นลายมัดหมี่เด่นชัดนะคะ ตามมาด้วยเบอร์4ค่ะ สดใสแพรวๆนะคะออกสีแดงนะคะสดใสแพรวๆค่ะ งานสีแดงนี่ก็สวยนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านที่คุณสตรีไทยทุกท่านนะคะ ออกโทนสีแดงมันผืนนี้สวยนะคะแดงสดใสเสริมสง่าราศีให้กับท่านมากนะคะ ค่ะเวลาใส่ออกไปงานก็มีแต่ความสวยตามมาค่ะ งานบุญก็สดสวยนะคะ ค่ะงานกินเลี้ยงงานเลี้ยงก็สดใสแพรวพราวโดดเด่นนะคะสีแดงนี่ค่ะสวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ งานสามตะกอค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะเนื้อผ้าเกรดดีมากค่ะ นิ่มสลวยนะคะ ราคาเบาค่ะราคาแบบเบามากเลยนะคะช่วงโควิดนะคะ คนไทยเราช่วยกันนะคะ ราคาผ้าไหมก็ ลดลงนะคะต่ำลงค่ะ ค่ะช่วยกันทุกฝ่ายนะคะเพราะว่าช่วงเงินฝืดนะคะ ค่ะเราคนไทยเราช่วยกันไทยรักไทยช่วยกันทุกด้านนะคะราคาผ้าไหมก็ต่ำลงค่ะ เบอร์4ผ่านนะคะ ตามมาด้วยเบอร์5ค่ะเบอร์5ก็เป็นลายเป็นดอกสีแดงข้างนะคะ ค่ะเป็น ลายดอกมะเขือนั่นแหละค่ะเพราะว่าคุณแม่บ้านก็ ชอบตลอดค่ะชอบลายดอกมะเขือนะคะ โดดเด่นสดใสแพรวๆค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนงามสวยตามมาค่ะ ผ้าไหมมีแต่ความสวยความงามนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ค่ะหยิบยกให้ท่านผู้ชมพี่น้องชาวไทยได้ดูทุกวันค่ะ ค่ะหรือต่างประเทศนะคะพี่น้องชาวไทยที่ออกไปมีครอบครัวหรือก็ไปที่ต่างเขตต่างแดนนะคะ ค่ะก็ที่ชมคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำอยู่ก็ ขอบพระคุณมากนะคะที่ออกไปทำงานต่างประเทศนะคะ ค่ะชาวไทยทุกท่านนะคะขอขอบพระคุณมากท่าน ที่ดูคุณยายอยู่นะคะที่กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายขอขอบพระคุณมากค่ะ ภาพนี้ค่ะเปิดพัดลมลมสบาย ค่ะภาพนิ่งนะคะ ลายดอกมะเขือค่ะผ่านเบอร์5ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์6นะคะ เบอร์6ก็สวยนะคะเบอร์6ค่ะ เป็นลายแนวใหม่นะคะออกโทน เชิงล่างเชิงบนก็เป็นดำนะคะแต่ช่องกลางมัดหมี่จะออกโทนสีแววหวานนะคะ ออกเป็นสีม่วงชมพูค่ะและการดอกมัดหมี่ก็ มีแต่ความสวยตามมานะคะสลับลายขาวก็เด่นชัดมากค่ะ งานสวยทุกผืนนะคะเบอร์6ค่ะเบอร์6ก็ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำจะได้ของใหม่มาทุกวันนะคะ ค่ะนี่ก็ออกโทนสดใสแพรวๆนะคะสวยมากค่ะเบอร์6ผ่านจ้า ถ้าถามเข้าหาคุณยายได้นะคะคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ค่ะเบอร์โทรก็เขียนใส่ป้ายไว้เลยนะคะ ใส่แผ่นป้ายไว้เลยตั้งไว้เลยค่ะ ค่ะเราตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะดึงภาพมาไม่เป็นค่ะ ทำแบบโบราณอยู่นะคะ ค่ะตามมาด้วยเบอร์7นะคะเบอร์7นี้ ก็ออกโทนสีขาวงาช้างนะคะหมี่มัดหมี่ก็สวยมากค่ะผืนนี้ค่ะลายหมี่ก็ ออกโทนเรียบๆนะคะเบอร์7ก็โทนสีขาวงาช้างนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็ตามไปด้วยลายบายศรีนะคะ บายศรีเสริมทรัพย์เสริมมงคลนะคะเสริมสิริตัวให้กับตัวท่านนะคะ งานทุกงานบุญทุกบุญต้องมีบายศรีนะคะบายศรีนี่ก็เป็นของที่มีความหมายนะคะ เป็นมงคลสำหรับบ้านนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านนำไปใส่ก็เสริมสง่าราศีเสริมบารมีให้ท่านนะคะ เป็น ขาวงาช้างค่ะ ผืนนี้สวยมากนะคะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดและหลุดจำนำราคาผ้าไหมมัดหมี่จะไม่อยู่ในราคานี้นะคะ ค่ะแต่ละผืนก็สวยนะคะราคาจะเบาราคาจะต่ำมากค่ะ ช่วงโควิดนี่ค่ะเบอร์7นะคะผ่านค่ะ สดใสแพรวๆนะคะเป็นขาวงาช้างค่ะ จับภาพนิ่งดูนะคะ ค่ะ ค่ะคุณแม่บ้านชอบผืนไหนก็ทักเข้ามาหาคุณแม่บอลลักษณ์อุตสาค่ะด้วยนะคะ คุณแม่บอกนามสกุลไปด้วยนะคะวันนี้ค่ะแม่บอลลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ แอดไลน์เข้ามาถามคุณแม่ได้จ้าคุณแม่จะตอบคำถามทุกคำถามนะคะ ตามมาด้วยเบอร์8ค่ะ เบอร์8ก็สวยออกไปโทนอีกแนวหนึ่งนะคะ ค่ะได้มามีแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะ สดใสแพรวๆค่ะ เบอร์8นี่ก็ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นสีกลมนะคะ แล้วก็ช่องกลางมัดหมี่ก็ออกโทนแววหวานนะคะ ชมพูค่ะ ลายก็เป็นลายสวยลายเรียบๆสง่าราศีนะคะ ค่ะใส่ออกบุญก็สวยใส่ออกงานเลี้ยงก็โดดเด่นแพรวๆสดใสนะคะ สีออกโทนชมพูนะคะ คุณแม่บ้าน ลูกสาวที่ดูอยู่ก็เป็นของขวัญให้กับท่านแม่ได้นะคะ ให้กับคุณแม่ให้กับคุณยาย ให้กับคุณย่าของเรานะคะญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ รอของขวัญจากลูกสาวอยู่นะคะ ค่ะ จับตามองให้คุณแม่คุณยายคุณย่าของเรานะคะ ลูกสาวที่ดูอยู่นะคะ คุณแม่บอลรักอุผ่านนะคะ เบอร์8นี่ค่ะ ตอนนี้คุณยายใส่นามสกุลคุณยายไปด้วยนะคะ ตามมาด้วยเบอร์9ค่ะ เบอร์9นี่ก็สดใสค่ะ สวยค่ะ สวยออกแบบโทนสีน้ำเงินเข้มนะคะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็ตามไปด้วยออกเป็นโทนสีดำๆนะคะ สีดำ ค่ะ เบอร์9ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ มัดหมี่ก็ออกเป็นดอกโทนดอกมะลินะคะ ค่ะ ลายดอกมะลิค่ะ วันนี้ลูกหมาของเราเป็นหมา พวกเขา ไอ้หนุ่มตามสาวค่ะ เขาก็เลยเสียงเห่าค่ะ เพราะว่าบ้านของคุณยายมีลูกสาวอยู่2ตัว แล้วก็มีหนุ่มๆมาจีบค่ะ ค่ะ เบอร์9สวยนะคะ ค่ะ เบอร์9สวยนะคะ เป็นลายดอกมะลินะคะ เป็นลายดอกมะลิค่ะ ขาวกับน้ำเงินนี้ก็จะเตะตัดกันเด่นชัดสวยขึ้นมานะคะ แพรวๆสดใสขึ้นมาค่ะ เบอร์9ก็ได้แปลกแหวกแนวไปอีกนะ เพราะว่าคุณยายได้มาทุกวันนะคะ ผ้าสวยๆค่ะ เอานำมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ดูคุณแม่บวรลักษณ์อยู่นะคะ ค่ะ ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ เจ้าเก่านะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ คุณแม่ขอผ่านนะคะ เบอร์9ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์10ค่ะ เบอร์10ก็ออกโทนแนวเป็นสีออก สีกลมไม่ใช่ขออภัยค่ะ เป็นสีตะกั่วสีเทาเข้มค่ะ ตามมาด้วยบริวารช้างน้อยเชิงล่างเชิงบนนะคะ ค่ะสดใสแพรวๆมากนะคะ ออกสีเรียบๆค่ะ สีตะกั่วนี่ค่ะ ค่ะออกโทนสีเรียบๆค่ะ ค่ะจะเป็นเงาค่ะ ผ้าไหมนี่ค่ะ ผ้ามัดหมี่ไหมจะเป็นเงานะคะ เสริมสง่าราศีให้กับท่านค่ะ เวลาใส่เคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนจะเป็นเงานะคะ เขาจะมีราศีกับตัวของเขานะคะ ผ้าไหมนะคะ สร้างราศีสร้างความงามให้กับท่านแม่บ้านกุลสตรีไทยที่ใส่ผ้าไหมนะคะ ค่ะความสวยจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะมีแต่ความสวยตามมาค่ะ ชอบเบอร์ไหนสีไหนก็ทักมาหาคุณยายได้นะคะ คุณยายจะตอบคำถามลูกค้าทุกคำถามค่ะ ฝากเบอร์โทรไว้ในแผ่นกระดานป้ายเลยค่ะ ป้ายสีเหลืองๆฝากไปเลย ค่ะตาก็ จับกล้องไปทางนั้นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูจ้า ค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่ได้มา10 ผืนนะคะ เป็นหลุดจำนำค่ะเอาแต่ความสวยความงามมาฝากนะคะ ค่ะขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่ดูคุณแม่บวรลักษณ์อยู่ค่ะผ้าหลุดจำนำจ้ะขอให้สุขภาพดีทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ อย่ามีโรคภัยมาเบียดเบียนท่านนะคะโรคโควิดขอให้ห่างหายออกจากประเทศไทย ไปไวๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูคุณแม่อยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ